อ่ะตอนนี้จะเป็นเรื่องของการเอาสัญญาเช่าซื้อครั้งแรกที่ลูกค้าซื้อมาเนี่ยพยายามขอสัญญาเช่าซื้อเข้ามาเพื่อจะเอามากรอกใส่ตารางเช่าซื้อตารางตัวนี้เขาเรียก effective rate เราจะเรียกกัน effective rate นะครับวิธีการใส่ก็คือ นะฮะเราจะใส่ตามสีเหลืองเนี่ยอันแรกก็คือใส่ชื่อของสินทรัพย์ตัวนี้ที่เขาซื้อมาชื่ออะไร ใช่ไหมอันเนี้ย ดูนะ เนี่ยเขาซื้อรถ Isuzu นะยี่ห้อ Truck แบบเป็นหัว นะก็เราก็ใส่ Isuzu Truck Head เข้าไปเฉยๆตามตามชื่อเขาเลย นะครับและไอ้ตรงนี้คือเลขที่สัญญาดูนะครับเลขที่สัญญาอยู่ข้างบน เนี่ยดูอันนี้คือเลขที่สัญญา นะแล้วก็เอาเอาเลขเลขที่สัญญามาใส่ส่วน เอฟ ซี แอล เนี่ยอย่าไปลบมันก็เปลี่ยนตรงตัวเลขนี้ให้เป็นไปตามเลขตัวนี้ หก สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เก้า อันนี้เอามาใส่ นะครับ ทีนี้เราต้องใส่อะไรอีกอ่ะเราไปดูซิตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือ วันตามสัญญาเช่า วันตามสัญญาเช่าตรงสัญญาเช่านี่คือวันที่สิบเก้าเดือนสอง หกสี่ สิบเก้าเดือนสอง หกสี่นะดูซิว่าเขาผ่อนทั้งหมดกี่งวด ตรงนี้บอกมาว่าเขาผ่อนทั้งหมดสี่สิบแปดเดือนก็คือสี่สิบแปดงวดนั่นเองก็ใส่สี่สิบแปด นะแล้วยอดผ่อนเท่านี้ ยอดผ่อนนะครับ ยอดผ่อนมันคือ ดูนะฮะเนี่ยค่าเช่าซื้อที่ต้องชำระในแต่ละเดือน สี่สี่สามหนึ่งสี่จุดเก้าสี่ แต่ยังมีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก สามหนึ่งศูนย์สองจุดศูนย์ห้า แล้วก็รวมได้เป็น สี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด เวลาตารางตรงนี้เราต้องเอาตารางแบบรวมทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มให้เรียบร้อยนะฮะนั้นเราจะใช้เลขนี้ สี่เจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด มาใส่ นะครับแล้วเขาเริ่มผ่อนเมื่อไหร่เราก็ดูข้างในนี้เริ่มผ่อนเขาบอกว่าเขาเขียนเขาเขียนว่างวดแรกที่ชำระคือวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่ตรงนี้เราก็ใส่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่แต่ตรงนี้ไม่เห็นแต่เราดูข้างบนนี้เราจะเห็น อ่ายี่สิบหกเดือนสอง สองห้าหกสี่นะครับ แล้วตอนนี้ขณะที่เราทำเนี่ยทำทำตัวนี้เรากำลังปิดงบปีสองห้าหกสี่นั้นสิ้นรอบระยะเวลาบัญชีตรงนี้ นะครับมันก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองห้าหกสี่ นะแล้ววันที่ได้รับทรัพย์สินมา ความน่าจะเป็นมันต้องเป็นวันที่เราทำสัญญานะครับก็คือวันที่สิบเก้าเดือนสองปีหกสี่เนี่ยสิบเก้าเดือนสองปีหกสี่ นะครับ อ่ะดู แล้วทีนี้สิ่งที่เราต้องใส่อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ ราคายุติธรรมแต่ถ้าตามตารางตรงนี้เราดูนะมันจะเป็นตัวเลขสองห้าเก้าแปดหนึ่งสามศูนย์เนี่ยราคาเงินสดที่ซื้อจะราคานี้ นะครับหรือราคาทุนเนี่ยเป็นราคาเดียวกัน แล้วก็มีเงินดาวเท่านี้หกสี่เก้า ห้าสามสองจุดเจ็ดหนึ่งนะก็ได้ได้ยอดเงินเท่านี้แต่ว่าพอดีเขาคิดดอกเบี้ยประมาณ สองจุดสองเก้า พอเอาตัวนี้ไปคูณ สองจุดสองเก้า คูณ สี่สิบแปด ครั้ง นะสี่สิบแปด งวดเนี่ยมันจะได้ยอดเงินประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เอา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ไปบวก หนึ่งแสนเก้าหมื่น ได้ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน นะครับตรงนี้เอาออกมา แล้วเขาก็ไปหารด้วย สี่สิบแปด งวด ก็จะเอามาได้ตัวนี้ ปรากฏว่าถ้าได้ตรงนี้เอาตัวเลขตัวนี้ไปใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวเลขก่อนภาษี ดังนั้นเราก็จะไปทำให้มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มาใส่ตารางตรงนี้ นะครับ ตรงนี้คูณแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวนี้ตัวเลขนี้บวกตัวเลขนี้ได้ตัวเลขนี้ อันนี้คือเงินต้น อันนี้คือเงินดาว แล้วก็เอาสองตัวเลขนี้มาใส่ เห็นไหมใส่เสร็จนะหลักการเป็นอย่างนี้ พอใส่เสร็จเนี่ยเขามีวิธีนะ ถ้าเราไม่เข้าใจเรามาอ่านดูนี่ก่อน ตรงนี้มันจะเขียนวิธีการ วิธีการอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าให้เราคลิกที่ อี สิบเอ็ด นะ คลิกที่ตัวเลข อี สิบเอ็ด นะ ตรงไหนคือ อี สิบเอ็ด ตัวนี้คือ เอฟ สิบเอ็ด ไป แต่ในนี้เป็นจริงๆมันต้องอยู่ที่ อี สิบเอ็ด ตัวนี้แสดงว่ามีการลบอะไรไปบางรายการ ตัวนี้จะกลายเป็น เอฟ สิบเอ็ด คลิกตัวนี้ นะ อันนี้เราจะเข้าสู่สูตรแล้วนะ แล้วต่อไปก็ไปที่อะไร ทำที่เมนู เมนู True เนี่ยเข้า Go Sheet เดี๋ยวเราจะทำ Go Sheet กัน อ่ะ โอเค เนี่ย Go Sheet เนี่ยทำอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูข้างบน มันอยู่ที่ Data นะ Data แล้วไปที่ What is Analysis ตัวนี้ คลิกลงไป มันจะมีคำว่า Go Sheet อยู่ กด Go Sheet นะครับ นะ ตอนนี้ของ Go Sheet ตัว To Value ตัวนี้คือจุดมุ่งที่เราจะเข้าไปเราต้องการที่ตัวเลขศูนย์ นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือไอ้ตัวตารางเซลล์ไหนล่ะที่จะให้เราเปลี่ยน กดตัวนี้แล้วไปกดที่ตารางที่จะเปลี่ยน ตารางตัวนี้คือ effective rate ที่เราจะต้องการเปลี่ยนให้ตัวเลขสุดท้ายของเลข เจ็ดหมื่น ตัวนี้ให้กลายเป็นเลขศูนย์ นะครับ กดโอเค อ่ะพอสุดท้ายได้เลขศูนย์แล้วกดโอเค เห็นไหมนี่เลขศูนย์แล้ว เลขศูนย์เรียบร้อย อันนี้ตารางเนี้ย ก็ถือเป็นเสร็จ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อ